จำไว้นะเมื่อใดมีภัยวิญญาณร้ายตามอาฆาตถูกคุณไสยมนต์ดำป้องกันได้นะเพียงท่านท่องบทนี้ทุกวันลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับบทพระคาถาที่ว่านั้นก็คือพระคาถากรอเพชรพระพุทธเจ้าของหลวงพ่อเดิมพุทธสาโรแห่งวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับมีความเชื่อกันว่าหากสวดภาวนากันทุกวันจะช่วยป้องกันอันตรายต่างๆได้ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองปรับโชคชะตาราศีให้ดีขึ้นทุกวันได้อีกด้วยโดยพระคาถาบทนี้ท่านสามารถสวดต่อจากบทสวดมนต์ทั่วไปได้เลยนะโดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าสิบนิ้วประนมขึ้นวางคิ้วขอถวายต่างธูปเทียนทองจากขู่ของข้าพเจ้าทั้งสองอันแวววาวขอถวายต่างประทีปแก้วดอกประทุมชาติบูชาบาทพระพุทธเจ้าอันงามยิ่งนักเป็นกงวงจักรร้อยแปดประการพระเจ้าเสด็จไปแล้วพระทูลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพานพระองค์ทรงญาณเห็นทั่วแดนไกล พระเจ้าบัญญัติให้ภาวนาให้ว่า มาอะทุกขังอุอะนิจจังอาอะนันตาสังโฆ สังฆังตั้งใจภาวนาศัตรูมีมาแก้ไขได้ทุกประการเดชะพระจตุพรหมวิหารตั้งมั่นในอุเบกขาโปรดสัตว์ทั่วทิศทรงฤทธิ์แก้วกล้าทรงพระกรุณาหายเข็นพระเล็งเห็นทั่วทุกตัวสัตว์พุทโธกำจัดธัมโมกำจายสังโฆสูญหายไปในบัดนี้เป็นมารไพรีอย่าเข้ามาปนคนร้ายอกุศลถอยไปให้พ้นสารพัดศัตรูวินาศสันติ หนึ่งพิสมัยพระอาทิตย์ทั้งหกเป็นที่ชุมนุมขุมเสนียดและจันไร พระจันทร์สิบห้าเข้ามารักษาภายใน พระอังคารแปดองค์ทรงศีลมาให้ พระพุธสิบเจ็ดเสด็จมารักษาตัวข้าพเจ้าพระพฤหัสสิบเก้าเข้ามาสิงสู่เป็นครูทุกสิ่งพระเสาร์ดีจริงกำลังสิบทัศมาช่วยกำจัดมหาอุบาทพระยายมราชร้ายกาจนักหนาศัตรูมีมามอดหมวยบรรลัยศัตรูที่ไหนให้บรรลัยที่นั่นพระราหูสิบสองมาช่วยป้องกันพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดเทวันช่วยรักษาพระการตัวกลามาช่วยผลาญศัตรูทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตรายชัยยะชัยยะ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระบารมีทรงแสงรัศมีเลื่อมเลื่อมพลายพลายทรงแสงพระสุริยะฉายทั่วท้องธรณีได้สวดได้เรียนได้เขียนบาลีโพยภัยยามีกำจัดพลัดพรายพระธรรมแปดหมื่นชื่นอกชื่นใจ พระธรรมเป็นมิตรผูกจิตพิสมัยคุณมนคุณดลทนอยู่ไม่ได้ศัตรูภายนอกเร่งถอยออกไป ศัตรูภายใน บรรลัยสิ้นสุดเดชะพระพุทธมาอยู่ตรงหน้าพระธรรมมาอยู่ตรงหลังพระสังฆังรักษาพระอิศวรเจ้าฟ้ามาแต่สวรรค์มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้าส่วนพระอินทร์พระนารายณ์อยู่เบื้องซ้ายขวาพระพรหมเสด็จมาให้พรทุกวันเทวดาอยู่เมืองสวรรค์มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้าพระการตัวกล้ามาช่วยผลาญศัตรูทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตรายพุทธังแคล้วคลาดพระแก้วเสด็จนำไป ธัมมังแคล้วคลาดกันอุบาทและจันไร สังฆังว่าสงฆ์ติดเป็นธงชัยข้าพเจ้าจะอยู่แห่งใด ไปแห่งใด จงช่วยคุ้มครองรักษากว่าตัวข้าพเจ้าจะถึงซึ่งนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส นะโมพุทธายะ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับทางเราขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยสาธุ